ครับ นี่คือทริปพักร้อนของเรา
ที่พักร้อน อ๋อ ทริปพักร้อน
มา refresh ร่างกายกันนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่อะไรนะอนุสาวรีย์ผู้เสียสละ
อนุสรณ์ผู้เสียสละ
เรียบร้อยครับ รู้หรือยังครับว่าทำไมถึงเป็นอนุสาวรีย์ผู้เสียสละ อ๋อ ลืมบอกเราอยู่ที่เขาค้อ <laughs>
แดดร้อนแต่ว่าอากาศดีมาก
ใช่ครับ
นู่นไง
เดี๋ยวเดินเข้าไปดูข้างใน อันนี้อนุสาวรีย์ผู้เสียสละครับ เมื่อกี้ไม่ใช่ เมื่อกี้เป็นฐานทัพอาวุธ อันนี้อยู่ตรงนี้ นี่ ทะเลาะกันครับ หน้าบูด
ตลกไหม
เขาหาว่าผมถ่ายรูปไม่สวย ไม่เป็นไรครับ มาเที่ยว ไป เที่ยวกัน แล้ว เฮ้ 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 ไป อนุสาวรีย์ผู้เสียสละ นี่แหละคืออนุสาวรีย์ของผม ลุย ตอนนี้มาถึงที่นี่ครับ รูทสิบสอง ที่จริงเมื่อกี้จะแวะกินสเต็กเขาค้อก่อนแต่ขับเลยครับ ก็เลยมานี่ก่อน เดี๋ยวค่อยกลับกินสเต็กเขาค้อ แล้วค่อยกลับไปที่พักเช็คอินครับ ครับเรามาถึงที่พักเราแล้ว ชื่อที่พักว่าภูแสนดาวนะครับ ก็เดี๋ยวคืนนี้เราต้องมารอดูกันว่าจะแสนดาวจริงหรือเปล่า แต่ดูไอ้หมูนี่มัน ไม่สนใจใยดีอะไรเลยครับ ดูวิวครับ นี่คือห้องพักเรา นี่คือวิวหลักล้านของเรานะครับ พรุ่งนี้เดี๋ยวต้องมาลุ้นกันว่าจะเจอหมอกหรือเปล่า เพราะพี่เขาบอกว่าลมแรงเมื่อวานเมื่อเช้าเลยไม่มีหมอกเลย ที่นี่ชื่ออะไรนะครับ
พระบรมธาตุเจดีย์กาญจนาภิเษกประมาณนี้
เมื่อเช้าเลยครับ เลยไม่ได้แวะ เพิ่งมาแวะตอนนี้ ตอนเย็น
เข้าไปดูเข้าไปดู ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่เจดีย์กาญจนาภิเษกแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ด้านหลังหลังจากที่เราเข้าไปเดินไหว้ข้างในดูกันเลย
ดูไว้
ต่อไปเราจะไปตีระฆังกันแล้ว แล้ว เฮ้
Let's go
รับเห็นไหม
เราไม่เรียนแรกเหรอ
ลืม
ไป เรากำลังจะเข้าสู่พื้นที่รีสอร์ทแล้วนะครับ
นี่ด้านหน้า
นั่นครับ โอ้โห อย่างไกลไม่เห็นเลย อันนั้นคือที่พักของเรา อันนี้คือวิวหน้าที่พักแล้วครับ นี่ครับ บ้านแสนดาว
แสงดาว
ภูแสนดาว <laughs> เปลี่ยนชื่อให้ตลอดครับ
โอ้ยสดไอเดียเก็บ
อืม ใครจะมาตามดูฮะ เนี่ย คุณเห็นหมอกไหมครับ หมอก หมอกจางๆน่ากว่านะ ไปที่เดียวเลย อือฮึไป ได้อีก โอเคเบรก
ค่ะ เรากำลังดื่มด่ำกับการรับประทานอาหาร ในวิวที่สวยงามที่สุด
มืดเร็ว
อันนี้คือซื้อมากินหน้าห้องค่ะ
ตายไปเถอะผมไม่กินแล้ว ไป
ดูจากไหนอะ
ไอโฟน แต่ต้องเชื่อถือได้เลย
โหเป๊ะจริงๆอะ
อืม
ถ่ายวิดีโอแล้วมันเห็นไม่ชัดมันไกล
ตอนนี้กำลังขึ้นไปชมกังหันลมครับผม ทางขึ้นดีกว่าที่พักเมื่อวานเราเยอะ แต่ตอนนี้คือแค่เบื้องต้นครับเพิ่งเลี้ยวเข้ามา ก็ยังไม่รู้ว่าจะดีจะได้ตลอดรอดฝั่งหรือเปล่านะครับ นี่ครับ ผมเจอคนบ้าครับ แค่นี้มันเสียวครับ
อันนี้มันเหวี่ยงดีอ่ะ
ดีกว่าอันนู้นเหรอ <laughs> ตอนนี้อยู่ระเบียงกังหันครับ เขาค้อ นี่คือนม
นมสดกังหันลม
นมสดกังหันเป็น signature ของที่นี่ครับ พี่เขาบอกว่าข้างล่างจะเป็นหวานๆนะครับ ข้างบนจะเป็นนมจืด เมื่อกี้ผมลองแล้วแหละ มันก็เหมือนกับกาแฟใช่ปะ ที่ข้างล่างเขาใส่นมแล้วข้างบนก็ใส่กาแฟมา สุดท้ายก็ต้องมาคนให้เข้ากันก่อน ไม่งั้นหวานเจี๊ยบครับเมื่อกี้ ดูดเข้าไปไม่รู้เรื่องครับ
เร็วๆได้มุมแล้ว
ไปดิ เอามือถือก่อนละ
และอันนี้เราอยู่กันที่วัดพระธาตุผาซ่อนแก้วแล้วค่ะได้มาแล้วค่ะช็อกโกแลตน่ากินมากชิมเร็วอร่อยไหมนั่งกันทำไมนึกว่าข่าวมั้งเนี่ย
อืม อ่ะถ่ายรูปให้ก่อน กินทีหลังครับ เพราะมันร้อน
โอเค ตอนนี้เราอยู่กันที่ไร่กำนันจึงค่ะ แวะซื้อของฝากที่สุดท้ายแล้ว
ครับผม
แล้วเดี๋ยวเราก็จะตรงยาวกลับบ้านเลย
แน่นอน โอเค ช้อปปิ้งเต็มที่ มีเจ้ามือเลี้ยง เงียบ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 